ร้านเจ๊ลินนะคะข้าวต้มบาทเดียวมาถึงแล้ว มุกดาหาร
ปิดขี้เกียจหน่อย ขี่มาไกลนะครับ
มาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็นขาหมูนะคะ ผสมไส้มา
ขาหมูบวกไส้ โอ้โห
แต่อันนี้แซ่บมาก
สุดยอด
signature ของร้านเลยแต่ตีนไก่หมดเนาะ
คือ กินแล้วต้องรู้สึกสำลักเนี่ยของแท้
เข้าคอใช่ไหมคุณนัท
เขาเรียกว่าเข้าคอ ดูดิวันนี้เรามาที่จังหวัดมุกดาหารเพื่อตามหา
กินอะไร
กะเพราแห่งตำนานนะครับ
กะเพราเนื้อนะคะพูดผิด
ตอบให้หน่อยดิ
มิตาชาแนลชิมให้พี่เขา แล้วบอกหน่อย
อร่อยมันดีเยอะ
ยังไม่ทันได้กลืนเลยคุณ
เอาก็เคี้ยวไง
เคี้ยวแล้วรู้รสชาติแล้วหรอเครื่องคอน นี่เอาคุณนัท
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้กินแล้ว กะเพราแซ่บนะครับหน้าโรงเรียนโสต เป็นเมนูยามเช้าที่เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับผมกับกะเพราแซ่บดู
น่ากินมาก
นี่ โอ้โหข้าวเม็ดเรียงสวยมาก
นี่นะคะ ร้านเจ๊ลินนะคะข้าวต้มบาทเดียวมาถึงแล้ว มุกดาหาร
ปิดขี้เกียจหน่อย ขี่มาไกลนะครับ กับ Honda Mio ของเราข้างหลังนี่เลย มันร้อนละเปิดฝาเครื่องหน่อยวันนี้ขี่มาเยอะมาก
ปิดตี 1นะคะตรงนี้ใครมามุกดาหารมากินได้
มามุกดาหารนะฮะ ไม่มานะครับถือว่าพลาดนะครับข้าวต้มบาทเดียวมีจริงนะ ข้าวต้มปกติก็จานละ20ถ้วยละ20 10 บาท บาทเดียวข้างหลังเรานะครับนี่
เดี๋ยวไปดูเมนูกัน
เจ๊รินนะฮะข้าวต้มบาทเดียวมาได้เลย นะครับผม ก็อาหารเนี่ยก็จะเป็นแบบบ้านๆเป็นแบบสไตล์ข้าวต้มกุ้ยนะฮะนี่ ของกินมีเยอะ ไม่ต้องกลัว ถ้ามาที่นี่ต้องสั่ง
เห็ดหอม
ซุปเปอร์ขาไก่ สวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะพี่
นี่ ดูน้องนะนี่มาเสิร์ฟถึงที่
เจ้าของร้านนะคะ
เนี่ยชัดเจนเห็นไหม ขายของต้องมีราคาแบบนี้แหละ ต้องมีราคาอย่างนี้นี่ดูอย่าง ซุปเปอร์ขาไก่60 บาท ถูกมากนะถูกมาก ในยุคสมัยนี้หากินได้นะ เดี๋ยวเราสั่งอาหารแล้วเดี๋ยวเรามาลองชิมกันดูว่าเป็นยังไงนะครับเมื่อกี้ผมออกมาจากเมืองตัวเมืองอุบลนะฮะก็กินมาบ้างแล้วที่ ตลาดโต้รุ่ง อยู่กลางเมืองเลย
ตลาดทุ่งศรีเมืองหรือเปล่าเนาะตรงนั้นเนาะ
ตลาดทุ่งศรีเมือง
มีทุกวันเลย อันนี้ก็เป็นร้าน FC นะคะ เรามากินดูกัน
นี่ ใครจะเชื่อข้าวต้มบาทเดียวมีชื่ออะไรครับผม
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรครับ ต้นตาล นี่ มารับออเดอร์เองเลยเป็นไงเป็นไง ซุปเปอร์ขาไก่ที่หนึ่งดีฝ่าแล้วก็เอาข้าวอะไรข้าวต้มเหรอ
ข้าวต้ม
ข้าวต้มเนาะ
มีนะคะหมด อ๋อหมดแล้วซุปเปอร์ขาไก่หมดแล้ว
นี่ที่เหลือเป็นซุปเปอร์ซี่โครงหมูครับผม
ซุปเปอร์ซี่โครงหมู
อ๋อซุปเปอร์ซี่โครงหมู
แต่อร่อยไม่แพ้กันนะครับผม
พี่นัทผมโทษทีซุปเปอร์หมดเลย
ได้ไม่เป็นไรพี่
ไม่เป็นไรพี่ไม่เป็นไรค่ะ
ขาหมูโอ้ยไส้พะโล้ผม ถ้ามีทรายมีอะไรตีคืนแน่นอน
เหรอ
ไม่อร่อย complain ผมได้เลย
เดี๋ยวขออ่านเมนูหน่อยพี่แป๊บนึง โอ้โหมีแยกประเภทเลยเนาะผัดกะเพรา
เรียกมาเรียกน้องเพื่อมาทานด้วย
ค่ะ หลับกันเดี๋ยวจะเรียกบอกจะลงมาอยู่ขอแป๊บนึงพี่ <laughs> เดี๋ยวยังไงขอสั่งก่อนนะคะ มาแล้วนะคะ อันนี้ก็คือเป็น ขาหมูนะคะผสมไส้มา
ขาหมูบวกไส้
แต่อันนี้แซ่บมาก
โอ้โห สุดยอด
signature ของร้านเลยแต่ตีนไก่หมดเนาะ
คือ กินแล้วต้องรู้สึกสำลักเนี่ยของแท้
เข้าคอใช่ไหมคุณนัท
เขาเรียกว่าเข้าคอ
<laughs> อร่อยมากนะคะอร่อยมาก นี่ อร่อยมาก
มะนาวใช้มะนาวแป้นนะฮะ ส่วนพริกนี่ผมจะให้ดู
ใช้พริกขี้หนู สวนเลย
เขียวๆนี่ไม่ใช่ผักชีนะ
โหรสชาติดี
โอ้โห ดูเม็ดดิ ใสๆอย่างนี้ความเผ็ดนี่ 100%
แซ่บมาก
รับประกันเผ็ดไม่เผ็ดหรือแซ่บไม่แซ่บให้ดูไอ ถ้ากินเข้าไปคำแรกแล้วมีไอเนี่ยแสดงว่าถึง
มาอีกแล้วปลาเค็ม
อันนี้จะเป็น นี่กระดูกหมูนะฮะ ซี่โครงหมูใช่ซี่โครงหมู ซุปเปอร์นะครับซุปเปอร์เขาว่าซุปเปอร์เนี่ยต้องมีพริกขี้หนูสวนใครชอบสายแบบจี๊ดจี๊ดนะแวะมาเลยนะครับผมร้านเจลินข้าวต้ม บาทเดียวนะคร
ที่มุกดาหารนะคะเปิด ตั้งแต่กี่โมงคะ
5 โมงเย็น
เปิด 5 โมงเย็นนะคะถึงตี 1เลยนะคะ
5 โมงเย็นปิดตี 1
นี่จะตี 1แล้วคนก็ยังมานั่งเยอะอยู่เลยนะคะข้างใน
นั่นหมายความว่าถ้าคนที่มามุกดาหารแล้วนึกไม่ออกนะขอบอกให้มาร้านเจลินข้าวต้มบาทเดียวพิมพ์ไปเลยใน Google Map นะครับท่านจะมาที่นี่ได้ถูกต้องทันที
รสชาติดีนะคะต้มแซ่บรสชาติดีมาก
เมนูที่สอง
ขนง
เมนูแรกเนี่ยเมื่อกี้เราโดนซดน้ำไปแล้วอีกทีขอให้ทีมันแซ่บ
สวงเลยนะคะภาษาอีสานว่าสวงเลย โคตรแซ่บ
คือคล่องอ่ะ บอกตรงเมื่อกี้ขับมาแล้วมันเวียนหัวเพราะขี่มาหลายชั่วโมงแล้ว โดนเมนูซุปเปอร์แซ่บไปนี่ตึงเลยอ่ะ
อันนี้ปลาเค็มมาจากไหน
นี่
เมื่อกี้เจ้าของร้านเขาบอกมาจากแม่กลองเลยนะคะ
ปลาเค็มมาจากแม่กลอง นี่กินหนาๆชิ้นใหญ่ๆนะที่นี่ไม่ได้ใส่เป็นเศษนะครับใส่เป็นชิ้นเบ้อเร่อนะฮะ
ต้องอร่อยแน่นอน
แล้วเรามาลองชิมกันดูนี่ผักโอ้โหขนงนี่เขียวๆอ่อนๆเลย
เป็นไงบ้างบอก
ขอบอก
FC
โคตรร้อน ผักนี่กรอบมาก
<laughs> มากันได้นะคะ เป็นร้าน FC โอ้โห อร่อย คุ้มค่ามากเลย ราคาไม่แพงนะคะ ราคาไม่แพง
ที่นี่นะฮะปลาเค็มปลาอินทรีหอมไม่เค็มนะฮะไม่เค็มนี่เลยเป็นชิ้น กินได้เป็นคำตักกับข้าว แล้วดูขนง กรอบนะเห็นอย่างนี้กรอบ เด็ด
มาลองขาหมูหน่อยขาหมูขาหมู
ตั้งแต่มามุกดาหารยังไม่เคยกินร้านข้าวต้มกุ้ยที่ไหนโดนอย่างนี้มาก่อนเลยบอกตรง
จริงๆแล้วแถวเมืองเลยเราก็ยังไม่มีนะ
ไม่มี
มีที่วังสะพุงที่เดียวที่เราไปกิน
ปลาเค็มคั้นมาแล้วอ่ะ
รสชาติเด็ดรสชาติเด็ดมาก
แม่เจ้ามาอีกแล้วครับ
โอ้โหเมนูอะไรเนี่ย
คือหลักๆมุกดาหารมันติดแม่น้ำโขง
ต้มยำปลาคัง
ต้องมากินต้มยำปลาคลังนะฮะนี่แต่เรายังไม่กินขอตัวขาหมูก่อน แนะนำเลย พะโล้นะฮะที่เป็นไส้นะครับนี่ สะอาดแน่นอนเดี๋ยวลองชิมมันดูเป็นยังไงกันบ้างนะครับชิ้นใหญ่
มีน้ำจิ้มให้ด้วย ก็มีกระเทียม
ๆใส่น้ำจิ้มนิดหน่อยนะฮะ กระเทียมนี่ไม่ต้องแกะใส่เป็นเม็ดไปเลย ใส่เป็นเม็ดไปเลยมา เฮ้ย ไม่มีกลิ่น เขาบอก
ปกติขาหมูไส้นี่ต้องกลิ่นแรงเนาะ กลิ่นแรงมาก
ไปเลย โอ้ คือบางร้านเนี่ยบอกตรงอาจจะทำบางเมนูได้แบบอร่อยแล้วบางเมนูไม่อร่อย ผมกินมา3เนี่ย ผ่าน ตบด้วยข้าวนิดนึง อยากหายเวียนหัวเมนูนี้เลย
อย่าลืม
คือบางท่านเนี่ยมาเที่ยวมุกดาหารอาจจะมาไกลนะฮะต้องเมนูนี้ทุกโต๊ะต้องมี ซุปเปอร์
หาที่กินไม่ได้มาที่นี่เนาะ ร้านเจ๊ลินข้าวต้มบาทเดียวนะคะ
ถูกต้องครับ
เปิดถึงดึกเลยตี 1
เมนูต่อไป ต้มยำปลาคลังน้ำใส ใสแค่ไหนดูเอา แม่
ใสมาก เราชิมรสชาติกันว่าจะเป็นยังไง
มา คือมาน้ำโขงมาที่แม่น้ำโขงแล้วเนี่ย ถ้าไม่ได้กินปลาคังเนี่ยเหมือนมาไม่ถึงนะ เนี่ยตักแต่ปลาคังเลยดีกว่า กลมกล่อมครับ ไม่ได้เผ็ดร้อนแรงอันนี้เผ็ดร้อนแรงกว่าที่เป็นซุปเปอร์นะฮะ แต่เครื่องถึงมากดูดิดูดินี่ อีกนิดนึงกินไปกินตรงต้นไม้แล้วเอา ไปกินขลากมันนะอ่ะ
สมุนไพรมาเต็มเนาะ
ดูดิ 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 เนี่ยมะเขือเทศฉ่ำๆมาเลย ต่อไปอีก คือ มาแม่น้ำโขงต้องสั่งนะฮะต้มยำปลาคลังแนะนำเลย ต้มยำปลาคลัง
เอ๊ะถ้าชามอย่างนี้เท่าไหร่เท่าไหร่คุณนัท
โคตรร้อน
น่าจะ100 เดียว120 120 120
100 น่าจะ120 บาทนะคะในเมนู
20
ที่อื่นเท่าไหร่ผมไม่รู้แต่ที่นี่120นี่
120 บาท 120
ต้มยำปลาคลัง120 ไม่ใช่ปลานิลนะครับปลาคลัง
เป็นปลา น้ำโขงเนาะ
อันนี้น่าจะ70
อันนี้70 บาทนะคะทุกคน
นี่ซุปเปอร์70กลับ
ไม่แพงนะ
มาแซบอีกทีหนึ่ง
แซ่บมากเพราะว่ามันแซ่บมากไม่แพง
ถ้าใครอยากกินปลาอินทรีนะฮะ
ไม่ต้องไปถึงสมุทรสาครถ้ามาเที่ยวมุกดาหารก็มีเนาะ
ผัดขนง นะฮะ นี่ คือไม่เค็ม ผักกรอบๆดู โอ้โหมากับช่อง Tourthaibaan ก็จะได้กินอะไรที่มันบ้านๆแบบนี้แหละ ถูกใจจริงๆเลยนะฮะ โอ้ย ไม่เค็ม ไม่แสบลิ้น ตบกับกระเทียมพอดีกัน ดูดิครับ เพียงแค่4เมนู อิ่มแป้ได้นะฮะ
อร่อยทุกเมนูเลยเนาะ
แนะนำนะครับใครมาครอบครัวมาคนเดียวมาคู่รักมากับเพื่อนๆ 5 โมงเย็นถึงตี 1เจ๊ลินข้าวต้มบาทเดียวเชิญครับผมขอบคุณมากครับ <laughs>
กินกันจน ดูดิทุกคนอร่อยมากนะแต่ว่ามันอิ่มนะทุกคนไม่แทบไม่เหลืออะไรเลยอ่ะ
คือ เหลือแต่ซากครับ
<laughs>
เรียกว่ากินกันจนเกลี้ยง
ราคาแบบ
ในการกินกันจนเกลี้ยงขนาดนี้เรียกเช็คบิลแล้วเมื่อกี้นะครับ เหวอ500มีทอนดูดิ โอ้โห
ถูกมากนะถูกมากถูกมาก
ดูดิ นี่เมนูแรกซุปเปอร์70ปลาคลังต้มยำปลาคลังน้ำใสนะครับย้ำต้มยำปลาคลังน้ำโขงน้ำใส120นะครับขนงปลาเค็มเหลือเชื่อ60 บาทขนงมาแบบพูนๆอ่ะ ปลาเค็มชั้นดีซะด้วย แล้วดูนี่นะขาหมูบวกไส้ สมัยก่อนบางคนก็จะสั่งแต่ขาหมูหรือไส้แยกแต่อันนี้มาเลย2อย่างในเมนูเดียว
เราเลือกได้เนาะ
100 เดียวนะครับที่เหลือก็จะมีน้ำข้าวอะไรอย่างเงี้ยสุดท้ายอยู่ที่500มีทอน ดูดิ ราคาเบาจำไว้เลยแวะมาได้นะครับผมที่เจ๊ลินข้าวต้มบาทเดียวนะครับอยู่ในตัวเมืองมุกดาหารนะครับและที่สำคัญใครมามุกดาหารเนี่ยไม่ว่าจะนั่งรถทัวร์หรือจะนั่งอะไรมาก็ได้ไม่ต้องสนไม่ต้องขี่รถเอารถจอดไว้โรงแรมไปเช่ามอเตอร์ไซค์เลยนี่ที่ขนส่งนะครับจะมีร้านเช่ามอเตอร์ไซค์อยู่นะครับที่ขนส่งราคาไม่แพงเป็นกันเองดูแลดีนะครับสบายใจได้มีเบอร์โทรติดต่อครบหมดไปที่ขนส่งมุกดาหารจับพิกัดไปเลยสบายมากนะครับผม
นี่ชื่อร้านนี้เลย
นี่มาชื่อร้านอะไรเอ่ยนี
อยู่ที่ขนส่งเลยนั่นแหละ
่ ร้านเช่ารถมอเตอร์ไซค์นะครับผมนี่ ชื่อร้าน
เค
L2H Motorbike นะฮะ L2H Motorbike
พิมพ์เลยว่าร้านเช่ารถเนาะพิมพ์ว่าร้านเช่ารถเนาะ
ไปได้เลย ร้านเช่ารถ
มุกดาหาร
หลักๆก็ L2H นั่นแหละถ้าไปที่ขนส่งอ่ะ
ใช่ขนส่งอ่ะ
ก็จะเจอมอเตอร์ไซค์จอดอยู่หน้าร้านนะครับผม
พี่เขารับส่งคนข้ามลาวอะไรทุกอย่างเลยนะ
ถ้าใครอยากไปเที่ยว
มีบริการ
มีอีก
พาไปเที่ยว
พาไปเที่ยวก็มีนะโธ่หรือ คนพื้นที่ส่งของไปฝั่งนู้นติดต่อได้เลย L2H อยู่ที่ ขนส่งนั่นแหละร้านเช่ามอเตอร์ไซค์สามารถส่งกันได้ไปส่งได้เลยนะครับผม มาสุดท้ายแล้วมื้อนี้500มีทอนมา100 กว่าบาทโอ้โหดูดิราคาโคตรเบาแต่ขอโทษนะครับแต่ละเมนูนี้รังสรรค์มาอย่างดีกินกันจนเกลี้ยงน้ำจิ้มที่อื่นเนี่ย
ราคาดีมาก น้ำซุปไม่นะ
บางครั้งอาจจะบางๆแต่ที่เนี่ยเข้มปึกมาเลย
เข้มข้น กินน้ำซุปไม่เหลือเลยดูดิ
ดูพริกขี้หนูสวนนี่ ไม่ได้พริกขี้หนูอะไรนะขี้หนูสวนเลยมะนาวแป้น กับเมนูนะฮะ อะไรนะลืมละ ซุปเปอร์
ซุปเปอร์ซี่โครงเนาะ
ซุปเปอร์มี2อันมีซี่โครง3
ซี่โครงเล้ง
มีซี่โครงแล้วก็ขาไก่แล้วก็เล้งนะครับผมมาได้มาได้โอเคครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับบ๊ายบาย เหมือนเดิมครับมากับเจ้า Honda Mio คู่ใจของเรานะฮะวันนี้เรามาที่จังหวัดมุกดาหารเพื่อตามหากะเพราแห่งตำนานนะครับซึ่งเป็นร้านกะเพราไทยบ้านนี่หมาแหงนเลย
กินอะไร พิมพ์ใน Google จะเจอเนาะกะเพราแซ่บเนาะมุกดาหารเนาะ
กะเพราแซบหน้าโรงเรียนโสตศึกษานะครับผมนู่น นี่หน้าโรงเรียนเลย
นี่นะคะนี่นะคะโรงเรียนอยู่หน้าโรงเรียนนี้เลยนี่
คืออยู่หน้าโรงเรียนเลย
ร้านอยู่นี่ เดี๋ยวไปดูกันว่าจะแซ่บจริงไหม
ความไทยบ้านแค่ไหนคือกะเพราเนี่ยส่วนมากเขาก็ไปซื้อตลาดใช่ไหมแล้วก็มาเด็ดยอดหรือซื้อแต่ใบมาที่นี่มาดูนี่ มาดูนี่
นี่ไงพี่เขาปลูกไว้เองเลย
สดสุด สดสุดบ้านสุด
นี่อยู่ริม ถนนนะคะ
กะเพราที่นี่ปลูกเอง ออร์แกนิกนะฮะไม่มียาฆ่าแมลง
นี่ เป็น โอ้โหแม่งโอ้โห หน้าแซ่บดีอ่ะหน้าหอมดีอ่ะ
สดกว่านี้ก็กินตรงต้นมันแล้วอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกัน พอได้มาแล้วเนี่ยเป็นยังไงต่อจากต้นมันมานะนี่
ให้ดูเมนูก่อนสิพี่นัทนี่เมนูตรงป้ายก่อนดูเมนู
ดูเมนูกันนี่
นี่ดูเมนูก่อนนะคะนี่มีเมนูให้เลือกหลายเมนูนะทุกคน
ผมอยากกินนี่มากเลย
ราคาไม่แพง
กะเพราเนื้อนี่กะเพราเนื้อกรอบเอ้ยไม่ใช่ดิไม่ใช่ดิบอก
กะเพราเนื้อ45 บาทพิเศษ55นะคะ
กะเพราเนื้อ กะเพราเนื้อ
ข้างบนกะเพราหมูกรอบนะคะบนสุดกะเพราหมูกรอบ
กะเพราเนื้อไข่ดาว อยากกินเป็นกะเพราเนื้อไข่ดาวราคาไม่แพงนะ
กะเพราปลาหมึกก็มีหมูสับก็มีกะเพราทะเลก็มีนะกะเพรารวมก็มี
ดูดิ นี
กะเพราไก่กะเพราเครื่องในไก่ก็มี
่ เบอร์นี้โทรมาได้นะถ้าใครมามุกดาหารยามค่ำคืนก็ไปกินข้าวต้มบาทเดียวเจลินยามกลางวันนะฮะ เช้ากลางวันเย็นเนี่ยก็แวะมาหน้าโรงเรียนโสตนะฮะ เพื่อมากินกะเพราแซบนะครับตามร้านตามหาร้านมาได้เลยกะเพราแซบย้ำนะฮะกะเพราแซบสดใหม่สะอาดนี่เรามาดูกัน
ครัวแบบบ้านๆนะคะครัวแบบบ้านๆเลย
นี่เรามาดูกัน คือแค่ที่
พี่เขาเด็ดกันสดๆนะ
เด็ดกะเพราก็ heavy แล้วอ่ะนี่
<laughs> ทันที่
นั่งเด็ดกันตรงนี้เลยนี่ต้นมันเก็บมาจากตรงนู้น
นี่
โอ้โหดูนี่ เห็นไหม เนี่ยบ้านๆเลยนะ เด็ดออกมาใส่ถุง เต็มเลยเห็นไหม นี่ เป็นร้านบ้านๆเป็นร้านบ้านๆดูดิ โอ้โห
เสือหั่นชิ้น หั่นชิ้น
เดี๋ยวสั่งกันก่อนนะคะเดี๋ยวพวกเราจะขอสั่งกันก่อน
ป่ะ เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ดูว่ารสชาติกะเพราแซ่บนั้นเป็นยังไงขอบอกว่าไทยบ้านจริงๆกะเพราปลูกเองกับมือเด็ดกับมือ
พี่เขาแบบร้านบ้านๆมาก ใช่ original มากเลย
โอ้โห ราคาดี
original
ใครมามุกดาหารพลาดไม่ได้นะครับร้านกะเพราแซ่บหน้าโรงเรียนโสตนะครับผมโอเคครับเดี๋ยวเราไปดูที่โต๊ะกันนะครับว่าเป็นยังไงกันบ้างโอเค
ปลอดสารพิษ เราจะสั่งอะไรกันเนาะ เพราเนื้อนะคะอันนี้กะเพราเนื้อเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับกะเพราเนื้อไม่เผ็ดไม่ใส่พริกเลย
อันนี้ของเด็ก <laughs> วิต้า Channel วิต้ากินไม่เผ็ด แล้วอันนี้น่าจะเป็นหม้อน้ำซุปเนาะพี่เนาะ
ครับน้ำซุปครับ
โอ้โห หม้อน้ำซุปน่ากินมากเพราะว่าที่นี่มีข้าวเปียกด้วยเนาะพี่เนาะ
ใช่ครับ
เป็นข้าวเปียกไก่ข้าวเปียกหมูโอ้น้ำซุปน่ากินมากเลย นี่อันนี้ก็คือเป็นพ่อแม่ครัวนะคะหั่นสดเลยนะคะหั่นสดทำสดเลยอยู่ตรงนี้เลย ร้านนี้มีข้าวเปียกด้วยนะ มีข้าวเปียกหมูข้าวเปียกไก่ น้ำซุปน่ากินมากเมื่อกี้ในหม้อไปดูมาแล้ว แต่พวกเราสั่งผัดกะเพรากัน รอดูกัน
ขาดปีไหนพี่
ว่าจะเป็นยังไง โอ้โห
ยิ่งขับเข้าโซน
เมล็ดข้าวเรียงๆเลยนะคะอันนี้ของวิต้าชาแนล
ยิ่งขับรอเข้าโซนก็ไม่ต้องพูดถึงคาร์ดหรอกเขาสูงยิ่งกว่าบ้าน
ก๋วยเตี๋ยวเนื้อนะโอ้
มันไม่ใช่ก๋วยเตี๋ยวผัดกะเพรา
พูดผิดนะคะ กะเพราเนื้อนะคะพูดผิด
รส
พูดให้หน่อยดิ
พูดผิด วิต้าชาแนลชิมให้พี่เขา แล้วบอกหน่อย
อืม อร่อย
มันดีเยอะ
ยังไม่ทันได้กลืนเลยคุณ
เอาก็เคี้ยวไง
เคี้ยวแล้วรู้รสชาติแล้วหอคืนก่อน บอกหน่อย
ถ้ากลืนเราไม่รู้หรอกเราต้องเคี้ยว
เคี้ยวแล้วกลืนแล้วบอกหน่อย
มีความเหนียวนุ่มหอมกะเพรา
วันนี้นิกมาด้วยนะคะนิก
2,000 เติ้ลมีแค่
อร่อยครับ
51 กว่าเอง
ไปดูคุณนัทมั่งคุณนัทก็
ไป
ไม่เอาไข่ดาวกันเลยเหรอหรือว่าพี่เขาไม่มีไข่ดาว
เอา
ไม่เป็นไรหรอก
เอาไหมมีไหม
พี่มีไข่ดาวครับ อ๋อ
เอาสามฟองสามฟอง
จัดไปเลยไข่ดาว3 ฟอง
นี่เอาคุณนัท
นี่มาแล้วมาแล้วมาแล้วได้กินแล้ว กะเพราแซ่บนะครับหน้าโรงเรียนโสต เป็นเมนูยามเช้าที่เป็นบรรยากาศยามเช้านะครับผมกับกะเพราแซ่บดู
น่ากินมาก
นี่ โอ้โหข้าวเม็ดเรียงสวยมาก เดี๋ยวเรามาลองเทสน้ำซุปกันก่อน <laughs> เคลียร์คอก่อนแป๊บทีหนึ่ง
น้ำซุปต้มหม้อใหญ่เลยนะ
อ่ะ เฮ้ยมีติดมันด้วยอะไร ใช้ได้ คือเราทีเด็ด signature ผมชอบเป็นกะเพราที่ปลูกเองแบบนี้แล้วก็เด็ดมาเด็ดกันบ้านๆเลย ขอใส่พริกน้ำปลาทีก่อน
ชิมหรือยังคุณนัทจะเพิ่งใส่ดิคุณนัทต้องชิมก่อน
มันไม่ชอบอะต้องชอบพริกน้ำปลานิดนึง
โอ้โหกลิ่นแรงมากนะคะ
ของแท้
ของแท้ของแท้ บอกหน่อย
ตัวใบกะเพราสดมาก <coughs> สดกว่านี้ก็น้ำตาไหลแล้วอะ
รสชาติ
<coughs> ที่สำคัญ แปลกกว่าร้านอื่นตรงที่ว่ามันมีติดมันของเนื้ออยู่ในนั้นด้วย โอ้โหเด็ดผมชอบแบบนี้เลย คือบางร้านจะเป็นแบบเนื้อเฉยๆอะแต่นี่จะมีความติดมันด้วย อือหือ อ๋อสันใน
สันในมันจะนุ่มนะ
มีหน้าทำไมนุ่มจังเลย
ไทยบ้านแท้แต่สันในโคตรเด็ด
อือหือ มาที่มุกดาหารต้องมาตามหาให้ได้นะครับกะเพราแซ่บหน้าโสดหน้าโรงเรียนโสตนะครับ โอ้โห
แบบไทยบ้านเลย โอเค
ผ่านเลยผ่านผ่านผ่านราคาดีด้วยดูดิ
ราคาดี
อือหือ
เดี๋ยวรอดูผัดกะเพราเครื่องในไก่นะ <laughs> กินแต่ไก่ไม่รู้จะเป็นเกาหรือเปล่านะ
ครับ
ของกูอะไร มาแล้วนะทุกคนเครื่องในไก่นะเหมือนไทยภาคกลางนะทุกคน
อืม
เดี๋ยวเราจะลองชิมดู อยากกินเครื่องในไก่อีกละ กินแต่ไก่ เป็นเกาหรือเปล่า ขอชิมหน่อย ก็ชาแนลถือให้เราหน่อย จะกินแล้วนะทุกคน รสชาติแบบ กะเพรา รสชาติโอเค กะเพราแบบ <coughs> พี่เขาบอกเขาเป็นคนภาคกลาง
เช็ดรถให้ดูใหม่ๆหน่อยนะ
ก็รสชาติก็โอเคพอกินได้นะคะอร่อยอยู่ รสชาติจะกลางๆ ขอนี่หน่อย พริกน้ำปลาว่าพี่เขาจะจืดๆมาหน่อยนะคะ
เด็ด เด็ดเด็ดเด็ด
เราก็ใส่พริกน้ำปลาโรยไปหน่อยนึงมันก็จะโอเคแล้ว
กะเพราสดมาก
กะเพรานี่ปลูกเองเลย
เออ
โคตรออร์แกนิกเลยนะทุกคน
อือหือ
ออร์แกนิกมาก ไม่มีสารพิษใดๆทั้งสิ้น
อืม
ปลูกเอาเอง
บ้านจริงๆอ่ะ
นัดไปสั่งเพิ่มอีกแล้วเมื่อกี้
สั่งเป็นเกาเหลากะเพรา
เกาเหลากะเพราไม่ออกปาก
เป็นไงอ่ะเออใช่เกาเหลากะเพราอ่ะ
ไม่หรอกก็สั่งเป็นกับ สั่งเป็นกับแบบจานกลางมันไม่ใช่เกาเหลา
เกาเหลากะเพราอ่ะ
สั่งเป็นกับแบบจานกลางมาไม่ใช่เกาเหลากะเพรานะคะ โอเค มาดูกันว่าวันนี้ราคาจะเท่าไหร่ นี่นะคะคุณนัทสั่งกะเพราเนื้อแบบเป็นกับมานะคะ
พี่ก้า
หอมเนื้อมากเลยกินดูแล้วนะทุกคน
เกาเหลา
เป็นกับมา จานกลางไม่รู้เท่าไหร่ละแต่กินแล้วหอมเนื้อมากมีติดมันแทรกด้วยพี่เขาบอกว่าใช้เนื้อสันใน อร่อยเนาะ กินดูแล้วมีรสชาติหอมเนื้อมาก มีความเผ็ดความแซ่บของกะเพราสดสุดๆใครมามุกดาหารต้องมาลองนะคะต้องมาลองเลย
โอ้โห กะเพราแซ่บ พิมพ์ไปเลยพิกัดนี้กะเพราแซ่บนะครับ
มันจะจับมาตรงนี้แหละหน้าโรงเรียน
โอ้โห มันมีติดมันด้วยประเด็นอ่ะมีติดมันหอมๆกลุ่มๆ
ราคาบ้านไทยบ้าน
ทำอะไรพ่อ
เออ
แต่รสชาติดีเนาะ
ยังเหลือแต่เครื่องมันเดิมอยู่ มันไม่กลับเนี่ยอยู่มุกดา
5บวก55บวก
นี่นะคะพวกเรากินกัน
นี่
จน ไม่เหลือซากเลยนะคะนี่
ไม่เหลือซากเลย
เห
ที่สำคัญเหงื่อท่วมหัวท่วมตัวไปหมดแล้ว
ลือแต่ซาก แซ่บหลาย
คือ มันเป็นอารมณ์คือกะเพราเนี่ยมันเป็นยานะ
เป็นสมุนไพรนะคะไม่ใช่ยามันเป็นสมุนไพร
เป็นสมุนไพร เลือดลมกินแล้วเดินดีเดินดีจริงๆ
ใช่ ใช่ค่ะ
เมื่อเช้าตื่นมาเหมือนมึนๆหัวอันนี้ไม่มึนเลยหายไปแล้ว
เมนูนี้แซ่บหลาย ก็วันนี้มันก็จะเป็นแบบนี้นะคะราคาจะอยู่ที่พวกเราสั่งไข่ดาวด้วยเนาะถ้าเป็นเนื้อเนี่ยจะอยู่ที่55 บาท ใช่เราสั่งมา3
นี่
จาน
อ๋อ 45 บาท
ถ้าเนื้ออย่างเดียว 45 บาท มีกะเพราเพิ่มอีก10 บาท มีไข่ดาวเพิ่ม10 บาท
นี
กะเพราเครื่อ่งในไก่ก็50 บาท มีกะเพราเพราะว่ามีกะเพราเครื่องในไก่เนี่ยมัน40 บาท บวกไข่ดาวอีกเป็น10
ต้อง
บาทเนาะ
อร่อยเหมือนเดิมอ่ะ
แต่ไอ
โอ
กับ้เนี่ย80
ย
บาท
เข้ม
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 ลึกเผ็ดแซ่บ
ใครอยากกินกะเพราแบบถึงพริกถึงขิงนะฮะ แล้วใบกะเพราเนี่ยปลูกเองเด็ดเองผัดเองพริกเนี่ยไม่เน้นปั่นนะครับต้องตำมือเท่านั้นมันถึงจะเกิดความหอมแซ่บอร่อยนะครับผมอีหลีเดอร์นะครับ
นี่นะคะร้านก็
<laughs>
ร้านพี่เขาเลยนะคะนี่
ที่นั่งมีเยอะแยะ
ที่นั่ง
ติดถนนสายเอเชียเลยนี่
ใช่
ติดถนนใหญ่เลย
อันนี้พวกเรามามันไม่มียังไม่มีคนมากินนะเพราะมันเป็นช่วง10 โมงแล้วจะ11 โมง
อีกไม่นานเดี๋ยวนั่งเรียนเลิกเดี๋ยวรู้เรื่อง
ยังไม่เที่ยงใช่ยังไม่เที่ยง
เด็ดจริง
ก็วันนี้โดนอยู่เท่าไหร่นะคุณนัท
305 บาท
305 บาท มีน้ำให้กินฟรีน้ำแข็งบริการตัวเอง
แต่ขอโทษนะครับ ท้องจะแตกน้ำแข็งบริการตัวเอง
พวกเราสั่งกันเยอะมาก อิ่ม
โอ้โห เหงื่อท่วมหัวไปหมดเลยอ่ะ
สี่จานแล้วก็มีข้าวเปล่าด้วยอีกหนึ่งเนี่ยมีข้าวเปล่าด้วยอีกหนึ่งเนาะ ข้าวเปล่าด้วยอีกหนึ่ง
เนี่ยที่เด็ดมันอยู่ตรงไขมันเนี่ยมีไขมันนิดหน่อยอ่ะ
เพราะว่าเนื้อมันหอมเนาะเนื้อมันมีกลิ่นหอมเนื้อมากเลย
เนื้อไม่ต้องกลัวเหนียวเนื้อนุ่มมาก
ที่เขาทำแบบบ้านๆมาก ไทยบ้าน original เลย ออร์แกนิกมากร้านนี้ สุดยอด ต้องมาลองนะคะ ถ้ามามุกดาหาร เป็นร้านเด็ดนะคะ ร้านเด็ดต้องมาลองต้องมาลอง แซ่บอีหลี
แซบอีลีเดอร์กับกะเพราแซบหน้าโรงเรียนโสตนะครับ ไปกันต่อเดี๋ยววันนี้เที่ยวเมืองมุกดาหารกัน
ทุกคนครับฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ Tourthaibaan ด้วยนะ
นี่นะคะ พวกเราก็เดินมาถึงหน้าวังกันแล้วนะคะ คนเยอะมากเลย ก็พอมีคนมาเที่ยวกัน ไม่รู้จะกินอะไร ไปเดินดูกัน ไปเรื่อยๆ ก็มีคนมาขายของนะคะ แล้วก็มีคนมาเดินเล่น อารมณ์ก็จะคล้ายๆกับประตูชัย ประเทศลาวอ่ะ แต่นี่เป็นวังนะคะ เป็นวัง อร่อยจะต้องกลับมาซื้ออีกนะทุกคน อันละ 2,500 เดียวนะคะทุกคน ร้านป้าอยู่ริมแม่น้ำโขงนี่เอง ตรงเมืองพนมเปญนะทุกคน มันอร่อยตรงมะพร้าวนี่แหละ แล้วก็ใส่กับน้ำตาลที่มีงานี่แหละเนาะ ใช่ไหม แล้วก็ใส่ขนมไม้ให้มันหวานๆเข้าไปหน่อย เป็นหอยนึ่งนะ ใส่ตะไคร้ แดกกันอิ่มไปกันต่อ เดินว่อนรอบเมือง แล้วก็ขับรถกันต่อนะคะนี่ local food ขนมจีนน้ำยา เหมือนประเทศไทยเลย ขายน้ำลูกชิ้นนึ่งเหมือนไทยเลย ข้าวเหนียวหมูปิ้งก็มีนะทุกคนเหมือนไทยเป๊ะเลย เป็นเหมือนนกตัวเล็กๆนะคะ หรือลูกไก่ไม่รู้นะ เป็นร้านแมลงทอด local food กัมพูชานะน่ากินมาก แต่ว่า เราอิ่มอูด้งแล้วเราก็จะไม่แดก แมลงทอดอีกต่อไป